โอเคนะผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะ วันนี้ผมก็จะมาสอนนะปก Free Fire นะครับแบบต้นคลิปเลยนะครับ อย่างแรกนะครับเราต้องมีแอป ps cc นะครับ แล้วก็ไปหาโหลดได้ตาม YouTube นะครับ พิมพ์ว่าสอนโหลด ps cc นะครับ ก็จะมีพวกคลิปสอนโหลดขึ้นมานะครับทำได้เฉพาะ Android นะครับ iPhone ทำไม่ได้นะ พวก iOS ทำไม่ได้นะครับ ผมก็จะพูดเร็วหน่อยนะ เพราะว่าคลิปมันอาจได้สิบกว่านาทีนะครับ อย่างแรกนะครับเราก็ต้องมีตัวละครนะครับ Free Fire แล้วก็ชื่อที่เราจะทำนะครับ อย่างแรกเราต้องไปตัดตัวละคร Free Fire เรียบร้อยเลยนะครับ ลิ้นพันอีกแล้ว <laughs> เนี่ยพอเราตัดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมตัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถตัดในแอปได้นะครับ นี่พอได้อย่างนี้แล้วเราต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ บวก layer แล้วก็ไปเอารูปโปรไฟล์พื้นหลังมานะครับ ของตัวละครเรานะครับ บางบางที่ผมก็อาจจะไม่ค่อยได้พูดนะ เพราะว่าผมไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน เดี๋ยวขอหาก่อนนะครับ ผมไม่ค่อยได้ทำพวกแนว Free Fire นานแล้วนะ ทำแต่พวกสไตล์ปกดิสอะไรเงี้ย เอานี้แล้วกัน เราซูมให้เรียบร้อยเลยนะครับ ซูมมาไว้ประมาณนี้ก่อนนะ ปรับจางนะครับ นี่เราจะได้เห็นขอบนะครับ มันคือสูตร ถ้าเราอยากให้เริ่มแบบไม่มีกระตุกอย่างนี้นะครับ กดไปที่ตรงนี้ อันสุดท้ายนะครับ นี่ มันก็จะไม่กระตุกนะ แล้วก็วางตำแหน่งให้พอดีกันนะครับ ผมจะไว้ประมาณนี้แล้วกัน แล้วเราก็ปรับให้เคเหมือนเดิมครับ แล้วก็มาที่ตรงเส้นปะข้างล่างนี้ไปที่นี่ครับสำหรับใครที่มีอยู่แล้วนะ บวกมาหนึ่ง layer แล้วก็ละเลงตัวนี้เลยนะครับ ให้เป็นสีดำนะ ตรงกันป่าวะ ประมาณนี้นะครับ นี่ แล้วก็รวม layer เข้ากันครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เริ่มเป็นรูปเป็นทรงละ ทีนี้เราก็ไปเอาชื่อที่เราแบบไปทำในแอป Pixel Lab มาแล้วนะครับ ฟอนต์แหละ นี่ผมเอาชื่อ Karen นะครับ นี่ ซูมให้เรียบร้อยนะครับ เหมือนวันนี้ผมจะมาแบบเปิดสูตรด้วยนะเนี่ยท่านผู้ชม ใครไม่ดูคือแบบพลาดเลยนะคลิปเนี้ย เราจะทำแล้วกันดีสีฟอนต์กับตัวละคร สีฟอนต์ก่อนแล้วกันนะ กดซูมให้เรียบร้อยนะครับ อ่าแบบสูตรชิวๆนะครับซีสดคิดสดด้นสดเลยนะครับดี แล้วเราก็ นี่นะครับ กด มาที่เส้นปะแล้วก็กดอันนี้นะครับนี่ให้มันล็อก layer นะ อะไรขึ้นมาวะเนี่ย เอา เส้นปะนี่ให้มันเป็นงี้เส้นปะรอบ สีนะครับสีอันเนี้ยเออ ตัวหนังสือไปที่ อันนี้ นี่มาที่อันนี้แอนแล้วก็ ข้างทั้งสีนะ แล้วก็มาอันนี้นะครับ นี่ผมเปิดสีให้ดูเลยนะมีประมาณนี้นะครับ ไปให้ดูแค่นี้พอแล้วก็ บวกมาหนึ่ง layer ไปที่แอนทั้งสี ปั๊บนี่เป็นไง กดไปที่เส้นปะตรงนี้ ปรับเบอร์ไปที่ เอฟ เอ็กซ์ ปรับเบอร์นิดหน่อย ประมาณเท่าไหร่ดีห้า สามพอ ประมาณนี้นะครับ กดรวม layer นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ บวกมาอีก layer หนึ่งนะครับกดติ๊กถูกไป พอประมาณนี้แล้วเราก็มาที่ เอฟ เอ็กซ์ ทำสีกันครับนี่ เจ้าสีอะไรดี สีฟ้า นี่ ปรับเป็นศูนย์เลย นี่ กดติ๊กถูกไป ถ้าไม่เสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยนะครับ มาที่ตรงนี้ แล้วก็ไปที่กราฟ แล้วขอดูก่อนแป๊บนึงนะ กดลงมา บวกมาหนึ่ง layer ปั๊บ ประมาณ เจ็ดสิบห้า กดลง layer เอฟ เอ็กซ์ ก็มาที่ตรงนี้ ปรับเป็นเท่าไหร่ดี ปรับเป็นสีฟ้า สามสิบ ประมาณนี้ แล้วก็มาที่ เอฟ เอ็กซ์ ปรับเป็นสีดำ ตรงนี้ปรับ ปรับเท่าไหร่ดี สี่สิบเนาะ แล้วก็ กดบวก layer รวม layer แล้วก็ทำสีฟอนต์เสร็จแล้วนะครับ นี่ประมาณนี้นะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ กดปิดไว้ อันนี้รถไถมาครับ ดังแตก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  บ้านผมอยู่ใกล้ถนนนะ มันก็มีเสียงรบกวนอะไรบ้างนะครับ ส่วนใหญ่จะมีเสียงรถนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็มาทำสีตัวละครต่อเลยนะ ไฟรอบตัวเซเบอร์อะ มาที่ตรงนี้ อ้าว กดผิด มาที่ layer ตัวละคร ตรงนี้ กดบวกมา layer ว่างเปล่า and ทางสี กดติ๊กถูก เส้นปะ กดตรงนี้ ก็จะได้เส้นเล็กๆ ทีนี้นะครับก็ มาที่อันนี้ ปรับเป็น ยี่สิบ กดสีขาว เฮ้ย ไม่ใช่นี่หว่า เราก็เลือกเป็นสีฟ้านะครับ เลือกสีที่เราจะทำอ่ะ อืม แล้วก็กดตรงนี้ ตรงนี้ ดูตามผมเลยนะครับ นี่ ก็จะเป็นสีสะท้อนอย่างนี้แล้ว สีแบบ สว่างจ้าเลยนะ เอฟ เอ็กซ์ มาที่ตรงนี้นะครับ นี่ มันจะแบบทับสีเป็นสีฟ้าเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็บวกมาหนึ่ง layer นะครับ มาที่ layer ที่สองนะครับ กดตรงนี้อันที่สอง ช่องสอง อันนี้นะครับ ดูตามผมนะครับ คนดู ประมาณสักเท่าไหร่ดี เจ็ดสิบห้า ดีไหม ประมาณสัก สองจุด เจ็ดสิบห้า เดี๋ยวลองปรับเรื่อยๆดูก่อนนะครับ สองจุดเจ็ดสิบห้า ประมาณนี้ เอฟ เอ็กซ์ เดี๋ยวเราลองปรับเบอร์ดูนะ ปรับเบอร์เท่าไหร่ดี ปรับเบอร์เป็นหนึ่งนะ นี่ประมาณนี้ แล้วก็มาที่ layer แรก กดอันนี้ กดเพิ่ม มานั่นแหละ เอฟ เอ็กซ์ ปรับเบอร์ทำให้มันแบบสะท้อน สว่างนะครับนี่ ประมาณหนึ่งร้อยไปเลย แล้วก็รวม layer นี่นะครับ มาที่ตัวละครครับ อันนี้เราทำไฟล์เสร็จแล้วนะ มาที่ตรงนี้นะ มาปรับสีตัวละครกันนะครับ ปรับลบยี่สิบห้า ลบสิบห้า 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 ติ๊กถูก แล้วก็มาที่อันนี้ กดไปที่อันนี้นะครับ ปรับสีฟ้านิดนึง ประมาณลบยี่สิบ กดไปที่อันนี้ ซ้ำเดิม ลบยี่สิบ ดูตามผมเลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ลองมาวางดูนะครับ รวม layer เซเบอร์กับตัวละครเข้ากันเลยนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขยายให้ภาพมันพอดีกันนะ แล้วก็ขยาย แล้วแต่เราเลยนะ ผมก็ประมาณนี้ อืม พอนะ แล้วก็วางดู เอา ผมว่าจะสอนงงหน่อยนะ ประมาณนี้ เป็นไง ดีไหม แล้วก็บวกมาหนึ่ง layer ผมลืมไง ขยาย ประมาณนี้ ปรับเบอร์ดูนะครับ ประมาณยี่สิบดู ได้ไหม ยี่สิบห้า สวยไหมวะเนี่ย เดี๋ยวเราดูตอนท้ายนะครับ แล้วก็ปรับจาง เก้าสิบ ดีไหม เก้าสิบห้า สอนชิวๆเลยนะ ไม่รู้ว่าคลิปกี่นาทีแล้ว มาที่ตรงนี้ มาที่ Layer Profile ไปตรงนี้ ปรับอันนี้เลยนะ ภาพก็จะมืดตึบเลยเป็นไง ปรับเบลอดู มันจะเข้ากันไหมนะ เดี๋ยวผมปิด layer นี้ก่อนนะ ปรับเบลอดู ปรับเบลอประมาณห้า เราจะใส่อันนี้ดีไหมข้างหลังเนี่ย เดี๋ยวปิดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราดูตอนท้ายนะ ที่เหลือเราก็ตกแต่งตามใจชอบ เราขอหาก่อนนะครับ มีรูปผมด้วยนะ นี่ ลองตกแต่งดูนะ แล้วก็ถ้ามันเป็นสีดำนี้แล้วก็ไปตรงนี้ ตรงนี้ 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 นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะเพิ่มอะไรก็แล้วแต่เราเลยนะ ผมก็ไม่รู้จะเพิ่มอะไรนะครับ ผมหาเอฟเฟกต์ไม่ค่อยจะเจอเนี่ยแหละประเด็น มันงงไง นี่แป๊บนึงนะ เราทำขอบเบลอกันดีกว่ามา นี่กดบวก layer มานะครับ layer ว่างเปล่าแอน ตรงนี้ มาที่ตรงนี้นะ มันก็จะมีให้อยู่แล้วนะ นี่กดติ๊กถูก เอฟ เอ็กซ์ ปรับเบลอไปอีก ประมาณนี้ เป็นไง ข้างหลัง แล้วแต่เรานะ จะทำตามผมก็ได้นะ มาที่ตรงนี้ หรือว่าจะเอาแบบเดิมก็ได้นะครับ สำหรับใครที่ไม่อยากทำตามผมนะ เอากดจังวะ ปรับสีผิด ปรับสีผิด ลบสามสิบ นี่ มันจะแบบดำเตอะเลยนะ ผมบอกเลยดำเตอะเลย ประมาณลบสิบก็พอมั้ง ผมชอบแบบแนวโทนดำๆครับ มันดูเท่ดีนะ ผมไม่ชอบอะไรที่สว่างนะ เอฟ เอ็กซ์ ทำตามผมก็ได้เลยนะครับ เอา กดผิด กดผิด ประมาณสิบ ลองดู ลองดู กดตรงนี้ ตรงนี้ ประมาณห้าสิบ นี่ แล้วก็ บวกมาหนึ่ง layer เอฟ เอ็กซ์ นี่ดูนะครับ ให้มันดูเก่าๆหน่อย สี่สิบ นี่คืออะไรวะ ประมาณหนึ่งร้อยพอ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นไง เริ่มสวยแล้ว เดี๋ยวผมก็จะแจกเอฟเฟกต์ด้วยนะ เดี๋ยวขอหานั่นก่อน แผ่นกระจก ลองดูนะครับว่าจะใส่เข้ากันไหม น่าจะเข้ากันอยู่นะ อันนี้แล้วแต่คนดูเลยนะครับว่าจะใส่ไม่ใส่นะ เดี๋ยวผมก็จะแจกนะครับ ประมาณหกสิบ ประมาณนี้ ใส่ดีไหมเนี่ย ไม่ใส่ดีกว่า ปิดไว้ เดี๋ยวเราจะเพิ่มอะไรต่อดีอะ เดี๋ยวขอหาก่อนนะ นี่อันนี้ นี่ มาไว้บน กดตรงนี้ นี่ ให้มันแบบมีวิ้งวิ้งหน่อยนะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะ เดี๋ยวลองไว้หลังตัวละครดูดิ นี่ให้มันดูวิ้งวิ้งหน่อยนะ เดี๋ยวเราลองแบบดัดดูนะครับนี่ มันจะสวยไหม ทำนิดนึงครับ ตรงนี้ ได้ไหมวะ อันนี้แล้วแต่เรานะว่าเราจะแบบจะทำตามผมหรือเปล่านะ ผมทำดีกว่า เราลองดูนะ ไม่รู้ดิ จะทำไม่ทำก็แล้วแต่เรานะ ประมาณนี้ดีไหม โอเคครับ ก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็ไม่มีอะไรจะสอนแล้วนะ เดี๋ยวพวก F ฟงเอฟเฟกต์เดี๋ยวผมก็จะแจกใต้คลิปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย